เครียดถึงขั้นเอาน้ำยาฟอกผ้าขาวมาขัดหน้า เพราะพลาดไปใช้ครีมกวนติดสาร เพื่อนมะขามนางมาเล่าให้ฟังว่าหน้านางพัง เพราะไปใช้ครีมกวนติดสารที่มีทั้งประหลอด มีทั้งสเตียรอยด์แล้วตอนนี้นะ หน้าก็ดำเป็นปื้นๆ แถมยังมีฝ้าสะสมที่หนาเตอะ ใช้อะไรก็ไม่หาย เครียดถึงขนาดเอาน้ำยาฟอกผ้าขาวมาขัดหน้า และยังไม่พอนะ มันยังคันยุบยิบตรงที่เป็นปื้นดำๆอีก เกาจนเลือดออก หน้าก็เป็นแผลตกสะเก็ดอีก เตือนแล้วนะ ถ้าไม่อยากหน้าพังอย่าใช้ครีมกวนติดสาร มะขามขอแนะนำครีมที่ใช้ทุกวันคือนิสิตครีม ครีมที่ช่วยลบฝ้า จุดด่างดำจางไว หน้ากระจ่างใส ไม่สะสมสาร มะขามเช็คมาแล้ว ทางแบรนด์ได้มีการตรวจสารให้ลูกค้าเห็นกันไปเลย เท่านั้นยังไม่พอ เอานิสิตครีมส่งไปตรวจสารที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ เพื่อยืนยันอย่างเป็นทางการว่านิสิตครีมปลอดภัย ไร้สารอันตรายแน่นอน เมื่อใช้ไปนานๆ ไม่เกิดการสะสมของสารที่ก่อให้เกิดฝ้า จุดด่างดำที่ทำให้หน้าพัง นิสิตครีมจึงเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่น่าใช้ มีความน่าเชื่อถือ ไว้ใจได้ และมีคุณภาพ และก็ยังผลิตในโรงงานที่ได้รางวัลระดับสากล มีเลขจดทะเบียนถูกต้อง มีที่มาที่ไป ครบ น่าเชื่อถือ เพราะว่ามะขาม research มาแล้วถึงกล้ามาพูด ตอนนี้นิสิตครีมมีโปรหน้าใสไร้สาร 1 กระปุกราคาเพียง 290 บาท 2 กระปุกราคาเพียงแค่ 490 บาท โปรสุดคุ้ม นิสิตครีม 5 กระปุก จ่ายเพียงแค่ 990 บาท และแถมสบู่นิสิตฟรีอีก 1 ก้อนแบบนี้เลย โปรสุดคุ้มแบบนี้ เฉลี่ยแล้วกระปุกละไม่ถึง 200 บาท ใครอยากคุ้มแบบนี้รีบทักแชทมาด่วนๆเลยค่ะ